สวัสดีค่ะ วันนี้ มีกล่องพัสดุมาส่งนะคะ มาถึงแต่เมื่อวานนะคะ แต่ว่าแม่ดายังไม่ได้เปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ว่ามันคืออะไรอยู่ข้างในนะคะ ของมีบุญกับของจำปาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว อ๋อ คุณจิรนันท์ นะคะ ส่งให้แม่ดานะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณจิรนันท์ได้รับแล้วเด้อนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่ามันคืออะไรอยู่ข้างในนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ ข้างนอก แม่ดาเพิ่งกินข้าวอิ่มนะคะ แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดแล้วก็หน่อไม้ต้มนะคะ เพิ่งกินข้าวอิ่มเมื่อกี้นี้นะคะ เอฟ ซี นี่กล่องข้าวเหนียว พอดีเราไปทำความสะอาดแล้วก็เก็บเห็ดมาแกงนะคะ เก็บเห็ดมาแกงก็แกงกินเมื่อกี้นี้ว่า ว่าจะไปหาเห็ด เห็ดปวกเห็ดโคนอะไรมาใส่เนาะ แต่ว่ามันไม่มีนะคะ ไม่มีก็เลยไม่ใส่นะคะ ไปแล้วไม่เจอสักดอกนะคะ อืม อืม เสียงรถใครเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่ามีอะไรเนาะ โอ้โห มีขนมของน้องนาเดีย <coughs> สมัยเราเป็นเด็กนะ ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะซื้อขนมมาฝากนี่จะดีใจมากเลยนะคะ จะดีใจมากเลยนะ ขนมนี่อร่อยนะคะ ป๊อกกี้ แม่ดายังชอบกินเลยนะคะ ขนมอันนี้ นี่ได้ขนมของน้องนาเดีย อันนี้คืออะไรเนาะ โอ้โห อันนี้ของแม่ดาแน่ๆเลย เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะคะ ของแม่ดาหรือของน้องนาเดียเนาะ โอ้ลิปสติกนะคะ ดูดูแป้งก่อน ดูแป้งก่อน สงสัยจะต้องเป็นของน้องนาเดียแน่ๆเลย เพราะดูเหมือนวัยรุ่นวัยรุ่นจังเลย โอ้ยน่ารัก อ้าวเปิดก็ไม่เป็นละบัดนี้ เขาเปิดยังไงล่ะอ้าว อ้าว อ้าวเปิดไม่เป็นละพี่น้อง มันเปิดยังไงล่ะเนี่ย โอ้ได้แล้ว โอ้เป็นแป้งซะด้วยนะคะ เอฟ ซี แป้งทาเนาะ น่าจะเป็นของวัยรุ่นเอาไว้ให้น้องนาเดีย เดี๋ยวดูลิปสติกก่อนนะ อ๋อได้แล้ว โอ้สีสวยมากเลยนะคะ ว้าวสีแดง แดงใจวายถูกใจไหมพี่ สีแดงนะคะ สีแดงถูกใจนะคะถูกหรือแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนนะคะ นี่เจอแล้วของแม่ดา วันนี้แม่ดาสระผมนะคะสระผมเตรียมพร้อมที่จะย้อมผมนะคะ วันนี้เราจะย้อมผมกันเลยนะคะวันนี้ฝนตกลิ้นปลอยๆนะคะ คงจะไม่ได้ทำภารกิจอะไรนะคะจะขุดดินก็ไม่ได้นะคะเปียกอยู่นะคะ จะขุดดินก็ไม่ได้เปียกอยู่โอ้ ยาย้อมผม ขอบคุณคุณจิรนันท์มากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้คุณจิรนันท์ อยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนกิจการงานรื่นไหลนะคะ เงินไหลนองทองไหลมาดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสายนะคะยิ่งให้ยิ่งได้นะคะเงินเก่าไปเงินใหม่มาเพิ่มเท่าทวีคูณนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ในการงานและหน้าที่นะคะ ขอให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยยังมีอีกนะคะมาม่า โอ้โห นี่แม่ดากำลังมองมองหาอยู่ชูรสหมดนะคะ เอฟ ซี หมดพอออกไปข้างนอกก็ลืมเนาะพอออกไปข้างนอกก็ลืม ชูรสหมดนะคะ นี่แหละค่ะเราอยู่นานะคะยังมีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนี้ที่มองเห็นความจำเป็นหรือความสำคัญ บางทีเราตั้งใจว่าจะออกไปซื้อชูรสนะคะแต่พอออกไปร้านค้าแล้วก็ซื้อโน่นซื้อนี่อ้าวลืมชูรสนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะได้ชูรสแล้วนะคะ อ๋ออันนี้จะเป็นรสดีนะคะเวลาทำ เวลาจะผัดจะทอดหรือว่า ส่วนมากผัดเนาะต้องใช้รสดีนะคะ หรือว่าหมักหมูทอดนะคะ โอ้โหอันนี้ โอ้อันนี้จะเป็นคนอนะคะคนอ เวลาเราต้มข้าวต้มนะคะเราใช้แค่คนอห่อเดียวนะคะจบนะคะ เนาะใช้คนอห่อเดียว เพราะว่ามันเป็นคนอสำเร็จรูปนะคะ อ่า พริกโจ๊กนะคะ คนอหรือว่ามันเป็นโจ๊กเลยนะคะ เอฟ ซี สงสัยมันจะเป็นโจ๊กเลยเนาะนี่ เนาะส่งตรงน้ำร้อนเลย โอ้ได้มาม่าสองห่อเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะกล่องเล็กนะคะแต่แน่นด้วยความ แน่นด้วยน้ำใจนะคะเนาะ ถึงแม้จะกล่องเล็กแต่ก็แน่นด้วยน้ำใจนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเด้อนะคะขอให้ มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะไม่เจ็บไม่จนเด้อมีเงินมีทองเหลือกินตลอดปีตลอดไปนะคะ แล้วก็ ขอให้เพื่อนร่วมงานนะคะจงรักใคร่ สามัคคีกันสาธุค่ะ เก็บไว้นะคะ มันมีโต๊ะอยู่เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะอันนี้ของน้องนาเดียน้องนาเดียมาขอบคุณพี่จิรนันท์หน่อยลูก นี่ไงขนม ขนมของน้องนาเดียแล้วก็ มาม่าสองห่อ น้องนาเดียกินแต่มาม่า แล้วก็ยังมีโจ๊กด้วยนะลูกมีโจ๊ก อันนี้ของแม่ยาย้อมผม นี่น้ำหอมนี่น้องนาเดีย น้ำหอมแล้วก็ แป้ง แป้งพับแป้งตลับ นี่นะคะน้ำใจของ เอฟ ซี ที่หยิบยื่นให้นะคะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ นี่นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ